สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางโหราศาสตร์ครั้งใหญ่เหมือนกันนะ คือเรื่องดาวพฤหัสบดีที่จะย้ายราศีในปี สองห้าหกแปด นะคะ ซึ่งเอ่อข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ว่ามีผลน่าสนใจมากๆกับผู้ที่เกิดในราศีมีน วันนี้เราเลยจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกัน ว่าการย้ายครั้งนี้มีความหมายยังไงบ้างตามข้อมูลที่มีค่ะ
ครับ ข้อมูลระบุชัดเจนเลยนะ ดาวพฤหัสเนี่ยถือเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เลยนะครับ ท่านจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุน วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด เอ่อเวลาประมาณ สี่ทุ่มห้าสิบ นาที ทีนี้สำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีมีน การย้ายครั้งนี้คือการเข้าเรือนที่ สี่ ที่เราเรียกว่าภพพันธุนะครับ
อ๋อภพพันธุ
ครับภพนี้สำคัญมาก เปรียบเหมือนรากฐานชีวิตเลย คือเรื่องบ้าน ครอบครัว อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เอ่อความมั่นคงทางใจ
ค่ะ การที่ดาวใหญ่ ดาวที่ให้คุณอย่างดาวพฤหัสมาอยู่ในตำแหน่งนี้ มันเน้นเรื่องรากฐานชีวิตเนี่ย ภาพรวมๆมันส่งสัญญาณอะไรที่ชัดที่สุดคะ
สัญญาณที่ชัดเลยก็คือ การให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงครับ ทั้งเรื่องที่อยู่ ความสัมพันธ์ในบ้าน ความรู้สึกสงบสุขจากข้างใน อืม อาจจะมีโอกาสใหม่ ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงดีๆ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เข้ามา เหมือนเหมือนเป็นการกระตุ้นให้เรากลับมาดูแลรากฐานของตัวเองอะครับ ให้แข็งแรงขึ้น
น่าสนใจจังค่ะ พอพูดถึงความมั่นคง ในข้อมูลก็พูดถึงเรื่องงานด้วยนะคะ มีมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่นเอ่อได้ทำงานจากที่บ้านมากขึ้น หรือเริ่มธุรกิจครอบครัวอะไรแบบนี้
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ เพราะภพพันธุคือเรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว การที่ดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึง ได้รับการสนับสนุนจากคนในบ้าน เรื่องงาน หรือมีการปรับปรุงพื้นที่ทำงานที่บ้านให้ดีขึ้น ที่สำคัญกว่านั้นคือ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน คือภพที่ สิบ ของชาวราศีมีนโดยตรงเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
การโคจรมาที่ภพพันธุก็เลยเป็นการเชื่อมโยงเรื่องงาน เข้ากับเรื่องบ้าน เรื่องความมั่นคง แบบชัดเจนมาก
ฟังดูเหมือนว่าทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวจะโยงกับครอบครัวหรือบ้านมากขึ้นนะคะ แล้วถ้าถ้ามองในมุมการเงินล่ะคะ จะได้รับอิทธิพลคล้ายๆกันไหม โดยเฉพาะโอกาสที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
ใช่เลยครับ มีโอกาสทางการเงินที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินนะครับ เช่น อาจจะมีการซื้อขาย หรือได้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะได้รับการสนับสนุนการเงินจากครอบครัว เพื่อสร้างความมั่นคงนั่นแหละครับ แต่แต่ก็เป็นช่วงที่ควรวางแผนการเงินเรื่องบ้านให้ดีๆ ด้วยเหมือนกัน เพราะอาจจะมีรายจ่ายเรื่องปรับปรุง ซ่อมแซม หรือขยับขยายที่อยู่เข้ามาด้วย
ค่ะ นอกจากเรื่องงานเงินแล้ว ความสัมพันธ์ส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องความรักล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ภพพันธุเนี่ยเขาเน้นเรื่องความอบอุ่น ความผูกพันนะครับสำหรับคนโสดก็อาจจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ให้ความรู้สึกมั่นคง อบอุ่นเหมือนครอบครัว หรือบางทีก็อาจจะมีการแนะนำจากคนในครอบครัว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว อืม ความสัมพันธ์ก็มักจะอบอุ่นขึ้น แน่นแฟ้นขึ้น อาจจะมีการคุยกันเรื่องสร้างครอบครัว การซื้อบ้านหรือการมีลูกอะไรแบบนี้ครับ
ทำให้ความสัมพันธ์มันดูมั่นคง ก้าวหน้าไปอีกขั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วเรื่องโชคลาภอื่นๆล่ะคะ นอกจากเรื่องอสังหาที่คุยกันไป มีความเป็นไปได้ไหม
โชคลาภส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเนื่องกับครอบครัวหรือบ้านนี่แหละครับ เช่นอาจจะได้รับการสนับสนุนจากญาติผู้ใหญ่ หรือมีโชคจากการปรับปรุงบ้าน บางทีก็การได้รับมรดกตกทอดก็ถือว่าเป็นไปได้ในช่วงนี้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ นอกเหนือจากเรื่องหลักๆ พวกนี้แล้ว ด้านสุขภาพหรือการเดินทาง มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ จากข้อมูลที่เรามี
โดยรวมดาวพฤหัสก็มักจะส่งเสริมสุขภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะสุขภาพใจ อาจจะรู้สึกสงบขึ้น มั่นคงขึ้นจากสภาพแวดล้อมทางบ้านที่ดีขึ้น ส่วนการเดินทางก็มักจะเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับครอบครัว กลับบ้านเยี่ยมญาติหรือไปหาที่สงบสงบ ซึ่งก็น่าจะราบรื่นดีครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง
แล้วมีช่วงเวลาไหนไหมคะ ที่อิทธิพลของดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้ จะส่งผลชัดเจนเป็นพิเศษ
ครับ ช่วงที่อิทธิพลจะเข้มข้นที่สุดเลยก็คือตอนที่ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าปกติในราศีมิถุน คือตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคม ยาวไปจนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการย้ายชั่วคราวไปภพอื่น แล้วจัดจะโคจรถอยหลังกลับมาที่ราศีมิถุน หรือภพพันธุอีกครั้งหนึ่ง ช่วงประมาณ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งอิทธิพลก็จะกลับมาอีก แต่ความเข้มข้นอาจจะไม่เท่าช่วงแรก
ในข้อมูลมีแนะนำเรื่องอัญมณีที่อาจจะช่วยเสริมพลังงานบวกๆในช่วงนี้ด้วยไม่ทราบว่าพอจะแนะนำได้ไหมคะ
อ๋อครับ ตามข้อมูลที่ให้มานะครับ ก็มีการแนะนำอย่างบุษราคัมซึ่งเป็นอัญมณีประจำดาวพฤหัสโดยตรงเลย เชื่อกันว่าช่วยเสริมปัญญา โชคลาภความมั่นคง หรืออาจจะใช้เป็นโทพาสสีเหลืองก็ได้ คุณสมบัติคล้ายๆกัน นอกจากนี้ก็มีเอ่อไข่มุก อันนี้เป็นหินประจำราศีมีน เชื่อว่าช่วยเรื่องความสงบ ความผูกพันในครอบครัว แล้วก็มูนสโตนที่ช่วยเสริมความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยทางอารมณ์ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ค่ะ เข้าใจค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของการคุยกันวันนี้ การย้ายของดาวพฤหัสสู่ภพพันธุสำหรับชาวราศีมีนก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าธรรมชาติกระตุ้นให้เรากลับมาดูแลรากฐานชีวิตจริงๆ ทั้งบ้าน ครอบครัว แล้วก็ความสุขจากข้างในให้มันแข็งแรงให้มันดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือแก่นสำคัญเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นภาพรวม ผลกระทบจริง ๆ ก็อาจจะต่างกันไปในแต่ละคน ขึ้นอยู่กับดาวอื่น ๆ ในดวงชะตาประกอบด้วย แต่มีมุมมองหนึ่งที่อยากชวนให้คิดต่อนะครับ คือนอกเหนือจากผลกระทบโดยตรงต่อบ้าน ต่อครอบครัวแล้วเนี่ย การที่เราสร้างความมั่นคง ความสุขจากภายในบ้าน ให้แข็งแรงมาก ๆ ในช่วงนี้ มันอาจจะส่งผลดีแบบที่เราคาดไม่ถึง ไปยังด้านอื่น ๆ ของชีวิตด้วย เช่น การงาน ความสัมพันธ์นอกบ้าน มันมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจให้ลองนำไปคิดต่อกันดูครับ